ราคา ลิงก์ รายละเอียดสเปค ผมจะให้ไว้ใต้คลิปตรง description และ pin comment นะครับ นี่คือไขควงไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่สว่านนะ หน้าตาเหมือนสว่านแต่เป็นไขควงนะครับ ไขควงไฟฟ้าไร้สายจาก Milwaukee นะครับ Series Fuel ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมยืมมาจากพี่แอนโทนีนะครับ เขาซื้อมาใช้งานแล้วเขาอยากให้ผมรีวิว ก็เลยหยิบยืมมาเพื่อรีวิวนะครับ ข้างๆเครื่องเขาก็จะบอกไว้ชัดเจนว่าเป็น Impact Driver นะครับ เป็นไขควงกระแทกนะ สว่านไม่ใช่นะ เป็นไขควงไฟฟ้ากระแทกนะครับ บอกว่าเป็น hex 1/4 หรือ 6.35 มม คือหัวตรงนี้นะครับเมาส์ มันจะมีหัวที่เป็นบล็อกลมกระแทกด้วยนะ เป็นสี่เหลี่ยมนะ แต่ตัวนี้เป็นหัว hex นะครับ มีไฟ LED 3 ดวงอยู่ด้านหน้าเพื่อส่องสว่างในการทำงานใช้งานในที่แคบที่มืดหรือที่ที่แสงน้อยนะทำให้เราเห็นเวลาเราเจาะลงไป ส่วนของ housing ก็จะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกตัวนึงที่เป็นไฮดรอลิกด้วย ซึ่งผมปรึกษา Product Consultant แล้วหรือ PC แล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าตัวที่เป็นไฮดรอลิกนะครับ มันจะเป็นตัวครอบด้านบนตรงนี้ ตัวนั้นจะแรงกว่าตัวนี้เยอะเลย แต่ว่าช่วงไฮดรอลิกเนี่ยมันจะทำงานช่วงสั้นนะครับ คือเหมาะกับการถอดสกรูหรือว่าขันสกรูช่วงสั้น แต่ถ้าเกิดต้องการลากเจาะด้วยเนี่ยผมว่าตัวนี้เขาแนะนำว่าตัวที่ไม่มีไฮดรอลิกเนี่ยมันจะทำงานได้ดีกว่านะครับ แรงน้อยกว่าจริง แต่ว่ามันก็ทำงานได้เหมาะกว่าในกรณีที่ใช้งานทั่วไปด้วยนะครับ น้ำหนักสเปคนะครับ อ่านใต้คลิปได้เลย ส่วนชื่อรุ่นราคาก็เหมือนกันนะครับ ผมขอรีวิวรายละเอียดก่อนไม่นั้นคลิปมันจะยาว ตัวอุปกรณ์เนี่ยวัสดุหลักที่ใช้ผลิตตัว housing ด้ามเนี่ยจะเป็น glass fill nylon สีแดงหุ้มด้วยยางสังเคราะห์นะครับ ซึ่งถ้าใครมีปัญหาเรื่องแพ้ยางเนี่ย ด้ามพวกนี้มันไม่ทำให้แพ้หรือว่ารู้สึกระคายมือแน่ๆ เพราะว่ามันไม่ระคายเคืองกับผู้ใช้งานนะครับ ส่วนท้ายด้านหลังจะบอกว่าเป็น Fuel Series นะครับ Brushless ก็คือไม่มีแปรงถ่าน ยึดไว้ด้วยสกรู 4 จุดนะครับ ท้ายก็จะแบนๆ แล้วก็จะมีตัวมอเตอร์หรือตัวโรตารี่ข้างใน เราจะเห็นว่าโค้ดคือรุ่น M18 FID3 นะครับ แล้วก็จะเป็น Product Number ของเขา ชื่อก็คือเป็น Impact Driver นะครับ เป็นไขควงกระแทกไร้สายนั่นเองนะครับผม หน้าแปลนก็เป็น 1/4 เนาะที่เขาบอก การใส่ดอกก็คือดึงตัวหัวนี้ขึ้นนะครับ เราใส่ลงไปเลย หรือว่าจะใส่ลงไปแบบตรงๆเลยก็ได้นะครับ ซึ่งถามว่าเจ้าไขควงกระแทกเนี่ยมันเจาะได้หรือเปล่านะ ผมคงต้องบอกว่ามันก็ใช้ได้ด้วยนะครับ ในความสงสัยของหลายๆคนเนี่ยมันเจาะได้ไหมวะ ใช้ขันได้อย่างเดียวเหรออะไรเงี้ย ใช้งานก็คือดันในตัวนี้ลงไปนะครับ ลงไปตรงๆแค่นี้นะครับ มันก็จะอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมใช้เลย แต่ตัวนี้มันไม่ล็อกเนาะ เพราะว่ามันไม่มีตัว detent ข้างในครับ ดึงเข้าดึงออกก็หลุดออกมาเลยนะครับ อาจจะไม่ใช่แบบที่ออกแบบของมันโดยตรงนะครับผม มาดูกันสักครู่หนึ่ง โอเคครับผมเราลองใส่นะครับ ท้ายของดอกควรจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เพราะว่าตัวดอกเนี่ยเขาจะมีตัว ball bearing อยู่ข้างในนะครับ เพื่อช่วยทำงานล็อกเข้ากับตัวหัว เราก็ใส่เข้าไปแล้วดันเข้าไปตรงๆแบบนี้ มันก็จะล็อกแล้วนะครับ ดึงออกอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่แค่นี้นะครับ มันจะออกมาไม่ได้แล้วเพราะมันติดนะครับ เวลาจะดึงตัวดอกหรือว่าตัวอะแดปเตอร์ออกก็คือดันตัวหัวมาข้างหน้าแล้วหยิบออกแบบนี้นะครับ ใส่ก็คือดันลงไปตรงๆแบบนี้เลย แค่นี้เลยนะครับ มันก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็ขันต่ออะแดปเตอร์ต่ออะไรอย่างเงี้ย หัวก็จะหมุน ไปได้ด้านเดียว แต่ตอนนี้คือมันอยู่ในตำแหน่งที่ล็อกนะครับ ผมล็อกไว้ ไกกดไม่ลง แบตไม่มีนะ ปลอดภัย กดไม่ลงเนาะ ปลดล็อกด้วยการดันแบบนี้นะครับ ก็จะกดลงก็คือจะเป็นหมุนตามเข็มหรือหมุนทวนเข็มนะ เนี่ยมันก็จะหมุนซ้ายหมุนขวา หมุนขวาหมุนซ้ายนะครับ ตามนี้เลย เอาออกก็แค่ดึงขึ้นแล้วก็หยิบหัวออกตามนี้นะครับ ตัวของฐานด้านล่างจะมีตัวเกี่ยวเข็มขัดนะ เป็นโลหะนะครับ สามารถจะถอดสกรูย้ายได้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตัวเก็บลูก เขาเรียกว่าลูกดอก ไม่ใช่ลูกดอกสิ ดอกบิดนะครับ หัวเจาะหัวสว่านเนี่ยเราเสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะ เสียบได้2ช่องนะครับ เสียบพักไว้แล้วเราจะใช้งานเราก็ดึงออกมาแล้วเปลี่ยนหัว ไม่ต้องล้วงในกระเป๋าให้เสียเวลานะครับ แล้วก็ฐานก็เป็นฐาน บางแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ที่จะทดสอบใช้งานในตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นขนาดความจุ นะครับ 2.0 นะครับ M18 Red lithium CP อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ที่ซื้อต่างหากมาอีกที Milwaukee เนี่ยกล่องไม่มีมาให้นะ กล่องเครื่องมือไม่มี แบตเตอรี่ไม่มีแท่นชาร์จไม่มีราคาสูงไหมก็สูง แต่บอกเลยว่าแรงมากนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะมี indicator นะครับ บอกด้วยคือเมื่อชาร์จเต็มแล้วเราจะมีปุ่มกดบริเวณด้านหน้าตรงนี้ กดลงไปทีนึงจะเป็นการบอกนะครับ อันนี้จะเป็น 3 เต็ม 4 คือมีเกือบจะเต็มนะครับ อาจจะประมาณ 70-80% ของ 100% เนาะ กดก็จะแจ้งแบบนี้นะครับ สามารถจะเช็คได้ตลอดเลยไม่ว่าแบตจะอยู่ในตัวอุปกรณ์หรือว่าจะอยู่แยกจากกัน ใส่เข้าไปก็สไลด์เข้าไปแบบนี้นะครับ เวลาเอาออกก็บีบตัวล็อกด้านหน้าตรงนี้ แล้วดึงออกแค่นี้นะครับ ใช้ก็ดันเข้าไปแบบนี้ แล้วตบให้ล็อก 2.0 ml นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ไซส์ประมาณนี้ใช้งานในที่ที่ไม่ต้องการความ ลากความแบบต่อเนื่องมากนักนะครับ แล้วก็เข้าที่แคบได้เพราะน้ำหนักเขาก็ไม่เยอะเนาะ ส่วนตัวสว่านจะมีโหมดให้เลือกใช้ด้วยกันทั้งหมด 4 โหมดนะครับ จะมี 1 2 3 ก็คือความเร็ว ถัดมาอีกจะเป็นโหมดเจาะ dive นะครับ คือดันเข้าไป ซึ่งโหมดเจาะ dive นี่คือแรงมากนะครับ เป็นกระแทกแล้วก็ดันให้จมเลย ในกรณีที่เราต้องการจะดันหัวสกรูให้มิดเข้าไปในไม้หรือว่าในวัสดุ ส่วน1 ของ 3 ก็จะเป็นโหมดความเร็วนะครับ เราสามารถปลดล็อกตรงกลางเนี่ยผลักมาตรงกลางมันกดไม่ได้นะครับ มันล็อกแต่ว่าเราสัมผัสสวิตช์เนี่ยไฟก็จะติดขึ้นมา ซึ่งไฟเนี่ยใช้งาน ก็ประมาณนึงเนาะใช้ส่องแบบเหมือนเป็นไฟฉายอะนะครับ แตะลงไปครึ่งนึงก็ติดแล้วนะครับ ส่วนปุ่มสวิตช์พวกนี้ก็สามารถที่จะบริหารได้ด้วยการเลื่อนนะครับ ไปทางซ้ายก็คือหมุนจากซ้ายไปขวา ดันจากขวามาซ้ายก็คือหมุนจากขวามาซ้ายนะครับ ก็ตามนี้เลย ซ้ายขวาขวาซ้ายนะครับ ลองไปเล่นดูแล้วกันถ้าคนที่ซื้อมาใช้นะครับ ไว้ตรงกลางก็คือล็อกกดไม่ได้นี่ผมจะดันมาตรงกลาง กดไม่ได้แต่ถ้าดันด้านนี้มันก็จะหมุน ซ้ายมาขวานะครับ ด้านนี้ก็ขวามาซ้าย ตัวของโหมดก็จะมีความแรงอยู่นะฮะนี่ผมกดเบาๆมันก็จะหมุนช้าๆ ถ้ากดสุดก็จะเร็วประมาณนี้ โหมดนี้เป็นโหมดที่1นะครับ ลองสังเกตดูจะมีไฟสีขาวขึ้นที่เลข1เห็นไหมนะครับ ถ้าผมกดปุ่มนี้ลงไป มันจะเลื่อนมาโหมด2ซึ่งโหมดนี้ก็จะแรงขึ้นนะครับ นี่คือโหมด2นะ แรงนะแรง ลมนี้ออกข้างๆเลย แล้วโหมด3เสียง กดอีกนะครับ ก็จะมาเป็นโหมดกระแทกด้วย โหมดนี้ก็จะกระแทกด้วย เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ1นะครับ สุดนะ2 3 4มันจะมีการ drive ลงไปด้วยนะ ผมคงไม่ต้องไปเจาะอะไรให้ดูนะครับ แต่เอาเป็นว่าสำหรับคนที่ประกอบเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เหมือนดอกบิดพวกเนี้ยที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ จะเป็น hex จะเป็น Torx หรือจะเป็นหัว Phillips เป็น flat พวกเนี้ย ซื้อไอ้ตัวนี้มาเนี่ย ประกอบเฟอร์นิเจอร์ได้หรือเฟอร์นิเจอร์ได้ทั้งบ้านเลยนะผมว่าเจาะงานทั่วไปอย่างเช่นเจาะไม้เจาะอะไรเหล็กเจาะอะไรพวกนี้ได้ด้วย แต่ถ้าเจาะปูนเนี่ยอันนี้น่าจะเกินกำลังนะครับ ขนาดของเขาก็เหมาะสมดีนะครับ นี่ก็ใช้แบต 2.0 นะครับ ไม่ได้จุมากมายอะไร อันนี้แบตผมเอง 5.0 ก็จะใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ความจุมากขึ้นน้ำหนักก็มากขึ้นด้วยนี่เนาะ แล้วมากกว่านี้ก็จะเป็น 8.0 นะครับ ใหญ่เข้าไปอีก ก้อนหนึ่งประมาณ 2,000 กว่า 3,000 3,000 กว่า 4,000 แล้วจะมีใหญ่สุดคือ 12.0 อันนั้นคือใหญ่มากนะครับ ใช้งานแบบเอาไปใส่กับเลื่อยวงเดือน เครื่องตัดหญ้าอะไรอย่างนั้นได้เลย ก็เป็นซีรีส์เดียวกันคือ M18 เหมือนกัน ใส่ด้วยกันได้เลย แต่มันจะใหญ่ขึ้นแล้วน้ำหนักจะมากขึ้นนะครับนี่ก็จะมีตัว test เหมือนกันนะ มีไฟบอกเหมือนกัน 4 เต็ม 4 เลย นี่ก็มีเหมือนกัน สมมติถ้าผมลองใส่ คือส่วนที่ได้ขึ้นมาก็คือ runtime ที่นานขึ้นนะ เพราะว่ามิลลิแอมมันมากขึ้นนะเนาะนะครับ แต่ใส่ 5.0 ก็ยังไม่ได้หนักมากนะครับ แต่ 8.0 เนี่ยคือโคตรหนักเลยนะ หนักมาก เพราะมันใหญ่มากนะแบตเนี่ย โอ้โห ใหญ่กว่าตัวไฟฉายเยอะสำหรับคนที่ต้องการทำงานต่อเนื่องแบบงานหลังคาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องใส่แบบ 5.0 น่ะ ถ้าเป็น 2.0 อาจจะคล่องตัวจริงแต่ต้องเปลี่ยนแบตบ่อยอ่ะแล้วโอกาสที่แบบหยิบเข้าหยิบออกของหล่นก็มีนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกนี้ทำงานบนภาคพื้นเนี่ย ลากไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องปีน น้ำหนักไม่ต้องหนักมาก แล้วก็ใช้งานคือแบบเราก็สามารถจะถอดจากแท่นชาร์จมาใช้ได้นะครับ นี่คือ Milwaukee นะครับ Impact Driver นะครับ รหัสคือ M18 FID3 นะครับผม ไขควงกระแทกไร้สายนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฮดรอลิกเนาะ หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า ดูรีวิวย้อนหลังใน Milwaukee นะครับ บ๊ายบายครับ